มันเป็นสิ่งที่ พ่อแม่ที่ไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีทางรู้เลยว่า ในความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้างคุณพยาบาลก็บอกว่าคุณพ่อต้องเลือก แค่หนึ่งคน หมายถึงหนึ่งคนหนึ่งตู้แล้วถ้าหนึ่งคนอยู่ที่นี่และอีกสองคนที่ออกมาเราย้ายไปอยู่โรงพยาบาลอื่นได้ไหม หมอบอกว่าอันนั้นยิ่งความเสี่ยงสูงเลยเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คลอดเขาจำเป็นจะต้องได้เครื่องช่วยหายใจทันทีสุดท้ายเราได้โรงพยาบาลที่ ลูกคนแรกของเราคลอดทางโรงพยาบาลนั้นเองก็พยายามเตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือและต้องใช้ทั้งหมดสามทีมเพราะว่าเราแฝดสามเราก็เห็นเลยว่าคนที่เป็นหมอเด็กเนี่ยมีความสำคัญมากๆจริงๆแล้วก็ ทำงานอย่างหนักนะฮะ เพราะนี่คือความความเป็นความตาย
คุณหมอก็จะแจ้งไว้ก่อนเลยค่ะว่าเด็กที่คลอดก่อนกำหนดอาจจะมีสิทธิ์รอดแล้วก็ไม่รอด ถ้ารอดก็จะมีห้าโรคที่จะติดมากับเด็กด้วยค่ะ อย่างเช่นแบบหัวใจรั่ว ลำไส้ทำงานผิดปกติ แล้วก็สมองเรื่องการมองเห็นกลัวค่ะ กลัวว่าเขาจะตายไหม เขาจะหายใจเองได้ไหม หรือเขาจะแบบ ไปเลย หรือเราจะได้เจอหน้าเขาไหม
พอเข้าไปคุณหมอก็เริ่มจะ เริ่มจะเครียดอะเราเริ่มเห็นสีหน้าหมอแล้วอะว่าแบบ
หน้าเปลี่ยนไปเลย
หมอว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแหละ
จำได้เลยหมอบอกว่า เราต้องแบบขอแบบยุติการตั้งครรภ์ต้องทำแท้งลูกเหรอหรือหรือยังไง
น้ำตาไหลอะร้องร้องแบบ โอ้น้ำตาก็ไหลเดินปาดน้ำตาตลอดเวลา
ช็อก แล้วก็ยืนร้องไห้อยู่ตลอดเพราะว่าเราไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนครับเราไม่แน่ใจว่าเอ้ยเขาจะรอดหรอก็เดินร้องไห้มาตลอดทาง
คุณแม่ไปเห็นวันที่สามค่ะแต่พอเดินเข้าไปปุ๊บ ลูกนอนอยู่ในตู้อะค่ะคือแบบ อันนี้ลูกฉันเหรอทำไมเขาตัวเล็กขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย คือคุณหมอพูดคำเดียวว่าตอนนี้เออวันต่อวัน อาการวันต่อวันเท่านั้นไม่สามารถบอกได้ถึงวันรุ่งขึ้นเราก็จะลุ้นว่าให้วันหนึ่งจบไปด้วยดี
คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดเราจะมีลูกมันอันตรายมันจะเป็นแบบนี้อีกได้ก็คือทางที่ดีก็อย่ามีดีกว่า
พ่อเป็นทำงานส่งปูนค่ะต้องยกปูนยกปูนวันละสี่ร้อยถึงหกร้อยลูกต่อวันนะมีกู้ค่ะดอกเบี้ยก็จะร้อยละสิบค่ะ ตอนนั้นเขาก็จะถาม ว่าชื่ออะไรคะจะชื่อปันปันอะไรอย่างเงี้ย ชื่อน่ารักเนาะแต่ว่าคนไม่เห็นจะน่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ย คนน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เขามาตัวเล็กไม่มีใครที่จะกล้าอุ้มเลยค่ะ ไม่มีใครกล้าอุ้มกล้าจับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองวันค่ะถึงจะได้กลับบ้านแล้วก็ได้กลับบ้านพร้อมถังออกซิเจนนะคะคือเขาเป็นทั้งปอดแฟบปอดเป็นฝ้าปอดติดเชื้อติดเชื้อกระแสเลือดแล้วก็มีน้ำตาลต่ำค่าไตสูงคือเขาจะเป็นเยอะกว่าคนอื่นเขาอะค่ะ
ก็ โทรศัพท์จากคุณหมอขึ้นมาที่ห้องพัก ตอนตีสี่ ของเช้าวันหนึ่งวันที่สาม คุณหมอบอกให้รีบลงไป คุณหมอก็ปรึกษาบอกว่าคุณบ๊อบ ตอนเนี้ย ถ้าเราให้ความถี่ระดับเดิมเนี่ย น้องคนที่ออกมาหลังสุดเนี่ย เขาดูไม่ค่อยดีเมื่อหมอบอกอย่างนี้ครับผมก็มีสองทางเลือกว่า จะดันขึ้นไปเพื่อลุ้น ชีวิต หรือว่าจะคงที่ไว้แล้วก็รอปาฏิหาริย์ คุณหมอก็ปล่อยให้ผม อยู่กับ ลูกไป แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมเห็น ว่าคลื่นหัวใจที่มันหายไป มันเป็นแบบนี้
สาเหตุของการคลอดก่อนกำหนดเนี่ยเกิดจากโรคของคุณแม่เอง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะส่งผลต่อสุขภาพของคุณแม่ระยะยาวได้ ส่วนทางด้านจิตใจส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของความเครียดความวิตกกังวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อกลัวว่าลูกจะไม่รอดชีวิต เรื่องค่าใช้จ่าย วิตกกังวลต่างๆ นานานะฮะซึ่งถ้าเกิดว่า เป็นเยอะมากเนี่ยอาจจะทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าหลังคลอดได้ ส่วนทารกที่คลอดก่อนกำหนดเยอะๆ อายุครรภ์น้อยๆเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของการดูดนม คือเขาไม่สามารถดูดนมจากเต้าคุณแม่ได้ ก็จะทำให้มีการสร้างน้ำนมลดลงด้วย การตั้งครรภ์ในครั้งถัดไปเนี่ยคุณแม่ก็จะมีความเสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนดมากกว่าคนทั่วไป
ครับในช่วงหลังคลอดทารกบางรายอาจจะขาดออกซิเจน เนื่องจากปอดและสมองยังทำงานไม่สมบูรณ์ บางรายอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงเช่น เลือดออกในโพรงสมอง โรคปอดเรื้อรัง เนื่องจากทารกกลุ่มนี้ต้องได้รับการดูแลในโรงพยาบาลเป็นระยะเวลานาน จึงมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง แม้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะใช้สิทธิ์ สามสิบบาท แต่มีค่าใช้จ่ายบางรายการที่ ไม่สามารถจะเบิกได้ บางรายต้องเอาออกซิเจนไปดูแลต่อเนื่องที่บ้าน เราต้องติดตามการดูแลทารกกลุ่มนี้ไปจนถึง สี่ถึงห้า ปี เพราะก็อาจจะมีปัญหาทางด้านเรื่องของการเจริญเติบโตและพัฒนาการ